มาดูแลรีสอร์ทแบบประสบการณ์เป็นศูนย์แต่ใจสู้เต็มร้อยจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าปุ่นเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะ ที่เจอเจ้าของรีสอร์ทที่น่ารัก เปิดโอกาสให้ปุ่นเนี่ยได้มาบริหารรีสอร์ทที่นี่ ย่านปางไฮเนี่ยมันเป็นที่ที่ปุ่นเคยใฝ่ฝันไว้เลยนะ ว่าอยากมีรีสอร์ทที่นี่ แต่ก็ไม่คิดจริงๆนะว่าจะได้มาดูแลรีสอร์ทจริงๆ เพราะว่าเคยมาเที่ยวที่นี่เราชอบบรรยากาศมากๆเลยนะคะ แล้วปุ่นก็ไปเจอว่าไม่นานเนี้ยปุ่นเพิ่งทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับปางไฮมาก่อนหน้านี้นะ แล้วก็พูดไว้ด้วยนะว่าอยากมีบ้านหรือว่ารีสอร์ทที่นี่แล้วมันก็ได้มาอยู่จริง ๆ ทุกคน อันเนี้ยมันก็คือเหมือนกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่งเนาะ จริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ปุ่นเคยทำร้านอาหารมาก่อนนะคะ เป็นร้านชาบูนะ ตอนที่เปิดอ่ะโหยมันแบบใจฟูมากๆทุกคนลูกค้าแน่นตลอดเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบในการบริการลูกค้านะคะ ต้องบอกเลยนะ คือตอนนั้นน่ะทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะ แต่เสียดายที่ว่าตลาดโดนปิดนะคะทำให้ร้านปุ่นต้องปิดตามลงไปด้วยนะ ก็เลยทำให้ต้องหยุดไว้แค่นั้นนะ ไม่ได้สานฝันต่อ แต่ตอนนี้ได้กลับมาทำอะไรที่มันคล้ายๆกันอาจจะเป็นคนละสายงานกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะปุ่นอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการดูแลที่พักมาก่อนเลยนะ ก็เลยเป็นอะไรที่ดีใจมากๆนะ ที่ได้กลับมาทำอะไรคล้ายๆ แบบเดิมอีก ก็บอกเลยนะคะ ว่ารอบนี้จะตั้งใจสู้ให้เต็มที่ที่สุดเลยนะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วยนะคะยังไงปุ่นจะทำเต็มที่ที่สุดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ด้านการดูแลบริหารรีสอร์ทเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกแนะนำได้เลยนะคะเผื่อปุ่นจะเอาไปปรับใช้บ้างนะ ยังไงปุ่นจะมาอัปเดตชีวิตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าปุ่นเนี่ยจะพัฒนาการดูแลที่รีสอร์ทนี้เฌอธารโฮมสเตย์ให้ดีมากขึ้นกว่านี้ได้ดีอีกมากน้อยแค่ไหนนะ ยังไงฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามดูตอนต่อๆไปด้วยนะคะ หรือว่าใครมี plan มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย หรือว่าจะมาพักย่านแม่กำปอง แม่ลาย หรือว่าปางไฮเนี่ยสามที่นี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ ก็มาพักที่เฌอธารโฮมสเตย์ที่นี่ได้เลยนะคะ สามารถเดินทางไปแม่กำปองได้นะ ไม่ไกลนะคะ ที่เนี่ยบรรยากาศสงบกว่าเยอะเลยนะ แล้วก็ใกล้ชิดติดธรรมชาติ feel แบบ private สุดๆ เลยทุกคนบอกเลยมาเราต้องติดใจแน่นอนอ้อแล้วก็ใครที่มาพักที่นี่นะ แวะมาหาน้องสีทองได้นะ น้องสีทองรอต้อนรับทุกๆ คนอยู่นะคะ น้องน่ารัก friendly เป็นกันเอง เป็นเด็กเอ็นที่แบบเชียร์แขกเก่งสุดๆ เลยทุกคน